ผู้ไม่มีความกระวนกระวาย พระพุทธภาษิตอสะปารังอปารังวา ปาราปารังนวิชติ วีตัดรัง วีสั่งยุตตัง ตะมหังบรูมิปรามนัง แปลความว่า ฝั่งหรือมิใช่ฝั่ง ทั้งฝั่งและมิใช่ฝั่ง ไม่มีแก่ท่านผู้ใด เราเรียกบุคคลผู้เราเรียกบุคคลนั้นผู้ไม่มีความกระวนกระวายพรากกิเลสได้แล้วว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ คำว่าฝั่งวงเล็บปารัง ทรงหมายเอาอายตนะภายในหก คำว่ามิใช่ฝั่งวงเล็บอปารัง ทรงหมายเอาอายตนะภายนอกหก อายตนะทั้งภายในและภายนอกเรียกว่า ปาปาปารังคือทั้งฝั่งและมิใช่ฝั่ง อายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ อายตนะทั้งสองนี้ไม่มีแก่ผู้ใด ที่ว่าไม่มีคือไม่มีความยึดถือว่าเราของเรา เมื่อไม่มีความยึดถือเช่นนี้ความกระวนกระวายเพราะราคะโทสะหรือโมหะก็ไม่มี พรากกิเลสเสียได้ บุคคลที่นี้แหละทรงเรียกว่าพราหมณ์ ในความหมายว่าผู้ประเสริฐผู้ลอยบาป เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเชตวนาราม ทรงปรารภมารมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องมาร วันหนึ่ง มารนั้นปลอมตัวเป็นบุรุษคนหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลถามว่าที่พระองค์ตรัสว่าฝั่งนั้น ทรงหมายถึงอะไร พระพุทธเจ้าทรงทราบว่านี่คือมารจึงตรัสว่า มาร ประโยชน์อะไรของท่านโดยฝั่ง คนไม่มีราคะเท่านั้นที่จะพึงถึงฝั่งได้ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ยสะปารังอปารังวาเป็นอาทิมีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น